ครับ
ยื่นเงิน หนึ่งแสน บาทค่ะ ประกันตัวเดวิดฝรั่งเตะหมอไปแล้ว แต่ก็ต้องรับเงื่อนไขทั้งหมดนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งตำรวจเขาบอกว่าถ้าจะอยู่ก็อยู่เพื่อที่จะสู้คดีได้
เออ
แต่หลังจากนี้ก็คงจะต้องกลับไปเหมือนเดิมแล้วค่ะ
อื
เพราะว่าคือการถูกเนรเทศออกนอกประเทศไป
มครับ
ห้ามเดินทางออกนอกประเทศอยู่นะตอนนี้
เออ
และจนกว่าคดีจะถึงที่สุดค่ะ ตลอดเวลาที่อยู่เนี่ยจะต้องรายงานตัวกับตม.จังหวัดภูเก็ตทุก
เออครับ
สิบห้า วันด้วย เมื่อวานทางด้านพันตำรวจเอกปริญญากลิ่นเกษรท่านรองผู้บัญชาการตม.ที่หนึ่งในฐานะที่ท่านเป็นรองโฆษกสตม.นะคะ
อา อื
ท่านก็บอกว่า
ม ครับ
คนึงนิดมาประกันตัวเดวิดแล้วนะอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ออกไปค่ะ แล้วเดวิดเองจะต้องรับเงื่อนไขดังนี้ค่ะ
เออครับ
อย่างแรกเลยคืองานการไม่ต้องทำนะ
คือ
เพราะว่าวีซ่าของเดวิดเนี่ยไม่ต้องทำงานห้ามทำงานอยู่แล้วค่ะ
เออครับ
แล้วระหว่างที่พักอาศัยนี่จะต้องอยู่ในความควบคุมของตม.จังหวัดภูเก็ตเท่านั้น
เออ ครับ
อยู่ในที่ที่แจ้งไว้ห้ามไปอยู่ที่อื่นเลย
เออ
ระหว่างนี้ก็ต้องรายงานตัวทุก สิบห้า วัน ห้ามทำงาน
อา
ห้ามกระทำการใดๆที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายเด็ดขาด
อืม
ที่ผ่านมาก็ไปเปิดปางช้างที่ร่ำรวยเนี่ยเออก็ยังทำงานได้อยู่นะ
ครับ เออ
แต่ตอนนี้ห้ามนะคะ แล้วก็ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรด้วย
อื
นอกจากนี้ก็ยังมีการสู้คดีต่อค่ะเพราะว่าหลังจากที่เขาถูกยกเลิกวีซ่าเขาก็อุทธรณ์คุณสุวิทย์
มครับ อ้อ อา ครับ
อุทธรณ์คำสั่งเพิกถอนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาตำรวจบอกว่าเดวิดอยากทำอะไรก็ทำ
อา อา
เอาให้เหมาะเลย ตำรวจไม่ได้กังวลค่ะ เพราะว่า
อื ม
ตำรวจเขามั่นใจนะ
ครับ
พยานหลักฐานก็เยอะ ถือว่ามีเหตุมีผล ไม่ได้ทำครั้งเดียวเนาะเดวิดเนาะ
อา
ถึงจะไหว้สวยยังไงนะคะ ก็มีอย่างที่เราทราบกันค่ะ
เออครับ
ก่อความวุ่นวาย สามสี่ รอบนู่นแหละ ไปชูนิ้วกงนิ้วกลางนู่นนี่นะคะ
อื ม
ครั้งนี้ตำรวจก็บอกว่าที่ทำไปเนี่ยไม่ได้มีอคติเลยนะ
อา ครับ
อันนี้กับพี่ที่รถฉุกเฉินเนาะอ่ะหลายกรณีด้วยกันทำไปเพื่อยึดความสงบสุขในสังคมเป็นที่ตั้งเท่านั้นค่ะอ่ะจากนี้ปางช้างใครจะดูแลแล้ว
อ้าวครับ อา เออ
ถ้าเกิดเดวิดจบการต่อสู้อุทธรณ์แล้วจะต้องออกนอกประเทศจริงๆ
อื มครับ
คนึงนิดจะไปด้วยไหมเนี่ย
อ๋อ นั่นสิครับ มีคำถามนี่นะ
ค่ะ
อ้าว
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง